สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันเศรษฐกิจค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ พบกับคุณธนพลชัยภาษีและดิฉันพัชรพันธ์วัฒนานุสิทธิ์ค่ะ
ครับช่วงแรกก็เป็นช่วงของตลาดทุนนะครับ by ฐานเศรษฐกิจนะครับคุณพัชรพันธ์ครับ
ค่ะ
เรารู้จักเราเคยได้ยินกับชื่อกับบริษัทไทยวานะฮะบริษัทไทยวานี่เป็นบริษัทที่ผลิตมันสำปะหลังอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาผลิตเส้น
คุ้นๆค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นที่รู้จักกันเลยนะคะ
นะฮะแล้วก็คนไทยและคนต่างประเทศเนี่ยชอบกินอาหารที่เป็นลักษณะเส้นเช่นวุ้นเส้นหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะฮะมากขึ้นซึ่งเขาบอกว่าเลยทำให้แนวโน้มการ
อ่าค่ะ
แนวโน้มทางธุรกิจของไทยวาเนี่ยดีขึ้นพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
กำลังได้รับความนิยมทั้งทั้งจากชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับจากบริษัทไทยวาเนี่ยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกันถึงธุรกิจของบริษัทไทยวากับคุณแน่งน้อยชัยรัตนมโนกรนะครับบรรณาธิการข่าวตลาดทุนหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณแน่งน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพลคุณพัชรพันธ์ค่ะ
ครับ ครับคนไทยและคนต่างชาติตอนนี้บริโภคอาหารที่เป็นลักษณะเส้นมากขึ้นนะฮะทำให้ไทยวาดีขึ้นไปด้วยคุณแน่งน้อยว่ายังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องไปฟังผู้บริหารนะคะว่ายอดการบริโภคอาหารเส้นที่เพิ่มขึ้นดีกับไทยวายังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ ไปติดตามกันเลยนะคะ ในเจาะตลาดทุนบายฐานเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาคุยถึงบริษัทไทยวานะคะซึ่งตัวย่อคือ ที ดับเบิลยู พี ซี นะคะซึ่งในช่วงนี้ก็มีบทวิเคราะห์แนะนำว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีโอกาสในการปรับประมาณการแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายนะคะก็ทำให้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนควรจะพิจารณาดูข้อมูลนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาพบกับท่านผู้บริหารนะคะคุณออนอนงอุชุชาญนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินนะคะบริษัทไทยวา สวัสดีค่ะคุณออนอนงคะ
สวัสดีค่ะคุณแน่งน้อยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่าไทยวาทำธุรกิจอะไรบ้างนะคะ
ค่ะก็ก็ไทยวาหลักๆนะคะไทยวาเอ่อส่งออกแป้งมันสำปะหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่ส่งไปที่ประเทศจีนแล้วก็แถบเอเชียนะคะนะคะแล้วก็อีกอีกธุรกิจหนึ่งของไทยวานะคะที่คนไทยอาจจะคุ้นเคยนะคะก็คือวุ้นเส้นกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กามังกรคู่กิเลนคู่แล้วก็หงส์ค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของแป้งมันนี้เขาเอาไปต่อยอดทำธุรกิจอะไรได้บ้างอะคะ
ค่ะก็ก็จริงๆแป้งมันทำได้หลากหลายนะคะก็ก็เข้าธุรกิจอาหารนะคะเข้าธุรกิจเอ่ออุตสาหกรรมกระดาษนะคะธุรกิจยาหรือว่าธุรกิจ textile อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าเออเอาไปทำพวกอาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ประมาณนี้นะคะค่ะแต่ว่าเอ่อของไทยวาเนี่ยแป้งของไทยวาส่วนใหญ่นะคะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่งเข้าเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นส่งเข้าอุตสาหกรรมอาหารเป็น food grade อะค่ะ
ค่ะค่ะนี่ก็ในในชาร์ตนี่ก็จะเห็นภาพที่เขาเอาไปต่อยอดในการทำธุรกิจได้เยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ในในส่วนของรายได้หลักเราอะค่ะว่ามาจาก
ค่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าพวกแป้งมันนะคะ
ค่ะ ก็หลักๆก็จะเป็นแป้งมันนะคะธุรกิจแป้งมันสำปะหลังนะคะก็ก็จะประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะที่เป็นรายได้หลักของของของบริษัทนะคะซึ่งก็เป็นรายได้ที่เกิดทั้งฐานผลิตในประเทศไทยนะคะแล้วก็ฐานผลิตในประเทศเวียดนามนะคะ
ค่ะ
นะคะส่วนที่เหลืออีก
ค่ะ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเป็นธุรกิจอาหารนะคะซึ่งหลักๆก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะที่เราเห็นอยู่ก็คือตามมังกรคู่กิเลนคู่นะคะที่ที่เห็นอยู่ตามท้องตลาดค่ะแล้วก็มีมีธุรกิจเส้นก๋วยเตี๋ยวซึ่งเราเริ่มนะคะมาประมาณสักสามปีแล้วนะคะก็ธุรกิจนี้ก็เติบโตนะคะก็เป็น
ค่ะ
double digit ทุกๆปีค่ะ
ค่ะถ้าเราเห็นนะคะว่าบริษัทไทยวาเองเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับการบริโภคแต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็คือแป้งมันนะคะเราบริหารความเสี่ยงตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าราคาที่ผันผวนจะมีผลต่อกำไรหรือรายได้ของเราอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะก็ก็จริงๆคือถ้าดูตามสถิตินะคะราคาแป้งมันกับราคาต้นทุนหัวมันเนี่ยมันจะล้อตามกันมันอาจจะแหลกกันเดือนสองเดือนน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสเปรดเรายังได้อยู่แต่ก็คือจะมีบางช่วงที่เราอาจจะได้เยอะ เยอะกว่าปกติหรือน้อยน้อยไปกว่านิดนึงนะคะคือคือส่วนใหญ่เนี่ยแป้งของไทยวาเนี่ยจะเป็น แป้งที่ที่เรียกว่า made to order นะคะก็คือคือคือตามที่ลูกค้าสั่งบางทีเราเราก็จะเอ่อ
ค่ะ
เอ่อ ขายขายเอ่อเดือนนี้นะคะแต่ว่าเอ่อราคาจะเอ่อที่เราจะผลิตให้เขาหรือจัดส่งก็อาจจะเป็นเดือนต่อไปซึ่งซึ่งราคาหัวมันมันก็อาจจะจะจะขึ้นหรือลงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ นะคะก็คือคือจริงๆเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแป้งมันกับกับต้นทุนเอ่อวัตถุดิบเนี่ยหัวมันสำปะหลังมันก็คือมันเป็นไปตามกลไกการตลาดอยู่แล้วมันมันจะขึ้นขึ้นลงลง ตามกันล้อตามกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะมีโอกาสในการขายล่วงหน้าไหมถ้าเราเห็นว่าราคามันมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นในแนวโน้มจาก การภาวะภัยแล้งหรือว่าทางด้านผลผลิตที่ออกมาน้อยอะค่ะ
ก็จริงๆขายล่วงหน้าไหมจริงๆบริษัทก็รับออเดอร์ล่วงหน้าอยู่แล้วอะค่ะตอนนี้นะคะก็ก็ ตอนนี้ก็คือคือเอ่อ เรียกว่าหรือว่าสินค้าบางบางแป้งบางเกรดอะนะคะ
ค่ะ
เราเราก็รับรับออเดอร์ล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ
ค่ะคราวนี้เราเราวกกลับมาเรื่องของผลดำเนินงานนะคะว่าเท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 ่าที่เราดูก็คือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยกำไรเราแค่ แปดสิบ ล้านนะคะแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรากระโดดขึ้นมาถึงหก อยหกสิบเก้า ล้านบาท ตรงนี้มันเกิดจากอะไรแล้วแนวโน้มมันควรจะเป็นเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ค่ะก็ก็เอ่อต้องเรียนว่าปีที่แล้วอะค่ะเอ่อเป็นผลประกอบการของไม่ใช่ปีที่แล้วนะปี สองพันสิบห้า เป็นผลประกอบการของ quarter เดียวนะคะเพราะว่าเรา merge นะคะไทยระหว่างไทยวาฟู้ดกับไทยวาสตาร์ นะคะ
ค่ะ
October หนึ่งนะคะปี สองพันสิบห้า นะคะ
ค่ะ
ก็แต่จริงๆถ้าถ้า annualize แล้วปี สองพันสิบห้า นะคะเทียบกับ สองพันสิบหก เนี่ยก็ สองพันสิบหก ผลประกอบการก็ดีกว่าเยอะนะคะ
ค่ะ
นะคะอาจจะว่า สองพันสิบห้า เนี่ยก็จะมีพวก one time expense ที่เกิดจากการ merge นะคะ
อ๋อฮะ
อ่าค่ะแล้วก็คือคือเราก็เรียกว่าตอนที่เรา merge เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วก็จะมีติดเรื่องใบอนุญาต การประกอบการทำให้เราส่งออกไม่ได้ประมาณประมาณเกือบเดือนนะคะปี สองพันสิบห้า นะคะแต่ก็ก็เหตุการณ์นี้ก็จะถือว่าเป็น one time ซึ่งซึ่งไม่น่าจะมีแล้วนะคะ
ค่ะ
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 ถ้าเราดูจากตัวเลขกำไรนะคะที่เป็นหกร้อยหกสิบเก้าแล้วก็อัตรากำไรสุทธิเนี่ยที่ ถึงกับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์มีการปรับประมาณการของตัวผลดำเนินงานและราคาเป้าหมายเราแสดงให้เห็นว่าเขามองเราบวกมากๆเลยเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็ก็เอ่ออันนี้ก็ก็เรียกว่าบริษัทก็พยายามนะคะในการบริหารต้นทุนนะคะแล้วก็ การบริหารการผลิตให้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็ตัวตัวเลขนี้ก็คือจะบอกว่านอกเหนือจากเอ่อ เอ่อ favorable impact นะคะจากจากทางด้านต้นทุนวัตถุดิบที่ที่เราได้ปีที่แล้วนะคะก็คือ เราได้เพิ่มกำลังการผลิตนะคะในในประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้
ค่ะ
การผลิตฐานการผลิตเนี่ยก็คือได้สเกลนะคะเพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตต่อหน่วยก็คือจะลดลงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วส่งออกไปหลายประเทศตรงนั้นเรามีการบริหารความเสี่ยงเรื่องค่าเงินยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็ก็เราส่งออกก็เรียกว่าส่วนใหญ่จะเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จากการ merge นะคะระหว่างไทยวาฟู้ดกับไทยวาสตาร์เนี่ยก็จริงๆทางไทยวาฟู้ดเนี่ย วัตถุดิบบางส่วนเขาก็ import มาเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะมันก็เกิด
ค่ะ
natural hedge กันบางส่วนนะคะ
อ๋อ
ค่ะส่วนที่เหลือเราก็คือคือก็เอ่อ
ค่ะ
manage โดยการการ move forward อะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราปิดความเสี่ยงในเรื่องของเอ่อทั้งค่าเงินแล้วก็วัตถุดิบใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ค่าเงินค่ะเราปิดปิดความเสี่ยงค่ะวัตถุดิบก็คือจริงๆก็อย่างที่เรียนว่าเป็นไปตามกลไกตลาดซึ่งซึ่ง เรียกว่าราคาแป้งกับราคาต้นทุนของมันมันจะล้อไปด้วยกันนะคะ
ค่ะขอคำถาม
แต่ว่าเราก็คือบริหารความเสี่ยงปีปีสำหรับปีนี้นะคะสองพันสิบเจ็ดเราก็ก็คิดว่า
ค่ะ
เออจะ ก็ก็ เขาก็คาดการณ์กันว่าหัวมันก็จะน้อยลงนะคะ
ค่ะ
ประมาณว่านะคะเราก็คือคือเราก็มีการคุยกับทางทางสมาชิกชาวไร่เราเนาะนะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าถ้าถ้าเขา ปลูกมาก็คือยังไงไทยวารับซื้อนะคะ
ค่ะ
ด้วยราคาที่เท่าไหร่ก็คือเราก็ก็คุยกันเพื่อที่ให้มั่นใจว่ายังไงเราก็มีหัวมันนะคะในการที่ฟีดเข้าโรงงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายนะคะว่าเรานิยามหุ้นของเรายังไงบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีนักลงทุนสถาบันต่างประเทศถือเยอะแล้วดูเหมือนปริมาณหุ้นในตลาดจะหมุนเวียนน้อยอะค่ะ
ค่ะก็ไทยวาก็น่าจะเป็นหุ้นที่เป็น long term อะนะคะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นหุ้นที่มี growth story นะคะเพราะว่าถ้าถ้าเอ่อมีโอกาสที่จะคุยให้กับนักลงทุนฟังอะนะคะก็คือเราก็มีแผนที่จะเติบโตนะคะออกไปนะคะเพิ่มฐานการผลิตนะคะในในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะคะในขณะเดียวกันก็ก็เอ่อต้องการเช็ค
ค่ะ
capture demand นะคะทางด้าน food นะคะในในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็ต้องการที่จะขยายตลาดไปทางยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้เราก็เห็นภาพชัดเจนนะคะว่าไทยวายังมีโอกาสเติบโตอยู่อีกเยอะเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณอรอนงค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะเราก็ได้ข้อมูลแล้วนะคะว่าไทยวานอกจากทำวุ้นเส้นแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีผลิตภัณฑ์หรือแป้งมันเนี่ยทำให้นำไปต่อยอดได้เยอะแยะเลยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยตัวบริษัทเองก็มีการเพิ่มการฐานการผลิตนะคะทั้งในประเทศแล้วก็มองหาโอกาสในต่างประเทศเพื่อขยายช่องทางในเรื่องของตลาดส่งออกแล้วก็กำลังซื้อภายในประเทศที่ดีขึ้นเรื่อยๆตรงนี้น่าจะเอื้อต่อการเติบโตของบริษัทไทยวานะคะคุณธนพลคุณพัชรพันธ์คะ
ค่ะ
ครับก็ดูเหมือนว่าความนิยมในเรื่องการทานอาหารที่เป็นลักษณะเส้นแบบนี้ก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับทั่วโลกทีเดียวขอบคุณมากครับคุณแน่งน้อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ